ครับผมก็สวัสดีครับผมผมมีชมเพชรบรรณามาให้เลือกชมอยู่สองคู่นะครับผม ก็สวยทั้งสองคู่นะครับผมจะมีความสวยที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวพาไปดู การเขี่ยเกสรจะใช้ต้นแม่พันธุ์แบบไหนครับผมเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่พันธุ์ที่ที่ใช้เขี่ยเกสร ครับผมเรามาดูต้นแม่พันธุ์กัน อันนี้ต้นแม่พันธุ์อายุมากแล้วครับผม อันนี้เขาอายุมากแล้วก็อีกไม่กี่ปีก็คงจะจะหมดสภาพเพราะว่าจะขาดน้ำด้วยในช่วงฤดูแล้ง ผมก็ต้องใช้วิธีการตัดแต่งกิ่ง อันนี้คือการกัดตัดกิ่งนะ ตัดกิ่งไปนานแล้ว ตัดไปเสียบแล้วก็ไปปักชำไปปักชำแล้วก็ อันนี้ก็ขายไปหมดแล้วนะ ที่กิ่งผมตัดออกไป แล้วก็เหลือกิ่งเล็กเหล่านี้ก็ ต้องรออีกครั้งหนึ่งให้โตแล้วก็ค่อยตัดเพราะว่าอันนี้อายุอายุนานมากแล้ว เวลาเขาจะเอามาเสียบนะ อันนี้อย่าขึ้นปูดแบบนี้ อันนี้คือตอไทยนะ ตอไทย อันนี้คือ อ่ากิ่งเพชรบ้านนาแท้ๆต้นแม่นะครับผมจากต้นแม่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะใบแบบนี้เลย อันนี้ต้นแม่ที่ที่นำเข้ามาที่เรารู้กันนะครับ ผมไม่ไม่ต้องอ้างชื่อเนาะไม่ต้องบอกชื่อว่ามาจากที่ไหน อันนี้คือจะใช้วิธีการเขี่ยเกสรจากกิ่งต้นแม่พันธุ์แบบนี้ อันนี้คือกิ่งต้นแม่พันธุ์ที่ใช้เขี่ยเกสรนะครับ ผม จะใช้เขี่ยเกสรจากต้นแม่พันธุ์เท่านั้นนะครับ ผม ก็จะใบลักษณะแบบนี้ อันนี้ไม้ไม่สมบูรณ์เองนะไม้แห้งช่วงนั้นขาดน้ำไม่มีน้ำให้ อันนี้ฝนตกมาหญ้าขึ้นไวทันตาเห็น เดี๋ยวไปดูต่อครับผม ไม่ใช่ดูต่อไปดูเพชรพนา ต้นมันทั้งว่า ลักษณะแบบนี้คือต้นลูกนะเป็นต้นลูก ถ้าเราเขี่ยเกสรจากต้นลูกก็จะเป็นเรียกว่าไม้ชั้นหลาน เรียกว่าไม้ เอฟ สอง อันนี้เขี่ยจากเป็นแม่ต้นแม่พันธุ์นะครับผม อันนี้คู่นี้นำเสนอให้ท่านหนึ่งดูดูไว้นะรากธรรมชาตินะครับผม อันนี้ความจัดจ้าน ความกระชับ อันนี้ไม้แค่ขาดการดูแลเฉยๆนะ ขาดน้ำขาดการบำรุงเฉยๆทำให้ไม้ ไม่ค่อยจะสวยบูม <laughs> สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าเทียบให้ดูนะ อันนี้ขวด ขนาดหกร้อยมิลลิลิตรนะครับผม ขวดน้ำดื่มกัน <laughs> ขวดน้ำดื่มเรานะ อันนี้คู่ที่หนึ่งนะ อันนี้เสนอให้ดูทางไลน์อยู่ท่านหนึ่งครับผม อันนี้ไม้คู่ที่สอง อันนี้จับไม้ที่จะทรงทรงความใหญ่หน่อย คู่นี้นะ อันนี้ก็เสนอพี่ท่านหนึ่งดูไว้นะครับผม ตัวนี้ ถ้าให้คะแนนก็ต้องให้คะแนนตัวนี้ใช่ไหม นะ จะถูกเพชรบรรณาเขี่ยเกสรจากก็แม่มีโอกาส มีโอกาสกลายพันธุ์ไหมก็มีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะกลายพันธุ์ไหมมีโอกาสที่จะแปลความไปไหมก็มีโอกาสนะ มีโอกาสนะครับผม บางต้นจะแลบดอกเกสรแลบตั้งแต่ดอกแรกเริ่มนะครับผม บางต้นก็ ดอกชุดที่ที่หนึ่งชุดที่สองอาจจะยังไม่แลบอาจจะไม่แลบชุดที่สามแต่ว่าเวลาไม้ที่อายุมากๆนะ มาก ๆเขาจะแลบไปเอง เราเคยเห็นนะงานประกวดไม้ไหมเคยเห็นไหมที่เขาลงประกวดเพชรบรรณาต้นที่ราคาแพงๆต้นนั้น เกสรไม่แลบนะต้นนั้นนะเราเคยดูกันเนาะ ก็ ยังมีราคาแพงมากนะต้นนั้นต้นใหญ่สวยมาก ก็ยืนยันว่าใช้การเขี่ยเกสรจากต้นแม่พันธุ์อย่างเดียวนะครับผมยืนยันว่าใช้แม่พันธุ์จากต้นแม่พันธุ์อย่างที่ผมถ่ายให้ดู นั่นคือต้นที่เขาจะเขี่ยเกสรจะใช้ต้นแม่พันธุ์แบบนั้นนะครับผม ก็มา มาพูดเยอะ ก็อันนี้ อันนี้เป็นคู่ที่สองนะ อันนี้คู่ที่หนึ่ง นะผมจับความให้แบบนี้เลย อันนี้คู่ที่สองก็นำเสนอทั้งสองท่านทั้งสองคู่นะครับผมว่าจะชอบไหม ถ้ายังไงก็ดูก่อนไม่ชอบก็ผัดไปเผื่อท่านท่านอีกอีกท่านใหม่จะขอมารับไปเลี้ยง ตกอยู่ที่คู่ละห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งทุกอย่างนะครับผมไม่ต้องห่วงพี่บรรณาเป็นไม้ใหญ่เป็นไม้อมตะนะ เป็นสมบัติไว้ให้ลูกให้หลานได้ครับผม อยู่กับเรานานมากๆเลยนะ เหมือนตอใหญ่อนุสาวไทยนั้นเขาอายุมากแล้ว ผมทำมาชมมา จนจากแก่ <laughs> แก่แล้วตอนนี้ ซื้อมานะตอนนั้นซื้อมาซื้อมานานมากแล้วครับผมยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ที่ถ่ายให้ดูนะโอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณก็สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับ